กันแทก็ละ น้อยกันแทก็สิขาดอีกนี่ น้ำล้นกันแทแล้วจ้า น้ำล้นกันแท แล้วจะไปเดินทำไมล่ะหญิง ฮะ หญิง หญิงจะเดินทำไมคะ มีแต่วิวธรรมชาติล่ะพี่น้อง จักสิสร้างคอนเทนต์อีหยังให้เบิ่ง ผู้เพิ่นมักเพิ่นก็สิแวะมาเบิ่ง ผู้เพิ่นบ่มักเพิ่นก็เลื่อนผ่านเนาะ ก็บ่ได้ว่ากัน ผู้มักผู้บ่มัก ธรรมชาติบ้านๆ เฮา ชมบรรยากาศ น้ำ รอบบ้านข้อยมีแต่น้ำพี่น้อง น้ำหลายหลาย ตอนแรกก็ว่าสิหว่านปุ๋ยแล้วเด้ พอดีน้ำมาก็สิพาได้หว่าน ก็สิโยไว้ก่อน รอให้น้ำมันลงจักหน่อยก่อน มันปรับระดับน้ำบ่ได้ดอก เพราะว่าน้ำมันมาเรื่อยๆ เนาะ ต้นน้ำน่ะ เขาจะบ่ต้องการน้ำนะ เพราะเขาบ่ต้องการน้ำ เขาก็ปล่อยน้ำถิ่ม หม่องนี้ก็บ่ได้สามเอาดอกนี่ จะว่าหอยเชอรี่ จะว่าปูจัด ปล่อยไว้ซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ชาวนาเนาะ มันก็ต้องมีอุปสรรคอยู่เรื่อย บ่มีอันหนึ่งก็มีอันหนึ่ง ก็สู้ไปจ้า ชีวิตชาวนา บ่แล้งก็น้ำท่วม มีสองอย่างนั่นล่ะ ศัตรูพืชก็มีนี่แหละ หอยเชอรี่ <laughs> กับกะปู จอบแต่สิกัดข้าวกัดน้ำ ขอบคุณที่รับชมจ้า